ก็ขอโทษขออภัยนะคะเนาะขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะคุณสุดารัตน์พล โพทองนะคะเนาะ ขอบคุณดวงดาวประสิทธิภาพนะคะโตเทอร์ เชียร์เอเตอร์ทั่วโลกค่ะโอ้ยเราต้องป่อนกระไดขออภัยด้วยค่ะเด้อถ้าว่าอันใดอผิดเนาะเพื่อนผ่านไปผ่านมาก็แวะทักทายกันได้นะคะทองปอนสีขัน <coughs> เปิดบ้านอาถาเพื่อนๆเนาะค่ะยังประท่านนี้ครับคุณสำลีชำนาญเนาะค่ะ สวัสดีค่ะคุณพรวิภาเนาะค่ะสวัสดี คุณวิคุณวิไลพรเนาะค่ะตอบกลับกับคุณกระแตเนาะค่ะเนาะ กันยามเที่ยงโอ้ยเนาะคอมเมนต์มาหลายๆต้องปอนกับอันบ่เห็น คำพูนค่ะ ยิพาเนาะค่ะเนาะ <laughs> คุณ คุณนัชนาคุณนันชนาเดชเนาะค่ะเนาะพ่อกันโดนเล่นนี่ก็ได้อันนี้มือนี้เพิ่นมาเนาะค่ะเนาะขอบคุณยินดีต้อนรับมากๆนะคะยินดี คุณทองจันทร์เนาะค่ะเนาะต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้ามาแล้วก็ทักทายกันนะคะเด้อทักทายกันเนาะค่ะจับมาอีกไปจากกี่มือเนาะค่ะเนาะอีกไปจากกี่มือ คือสิเป็นประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะค่ะ ก็คือสิหอดปีใหม่แล้วก็ต้องอาเวทีเนาะค่ะเนาะขอปิดบันเนาะค่ะเนาะขอบคุณมากๆนะคะเพื่อนๆขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจถือเอ้ยซื้อบ่หมดเนาะค่ะเนาะอ่าต้องอีกไปจากกี่มือเนาะค่ะเนาะ อีกไปจากกี่มือ คือสิเป็นประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะค่ะ ก็คือสิหอดปีใหม่แล้วก็ขึ้นมาแล้วก็มีแต่สิมาหาไว้เพิ่นเบิ่งสิแล้วทองปันก็ได้กินกาแฟแล้วจังขึ้นเนาะค่ะเนาะก็เป็นคือเก่าเนาะค่ะ นอนดึกตื่นเช้าเนาะ เพิ่งกลับเข้ามาเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณมากๆค่ะคุณทองจันทร์เรืองเดชนะคะเนาะขอบคุณที่กำลังใจด้วยค่ะเด้อขอบคุณ เพิ่งกลับเข้ามาเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณมากๆค่ะคุณทองจันทร์เรืองเดชนะคะเนาะขอบคุณที่กำลังใจด้วยค่ะเด้อขอบคุณขอบคุณนะคะคุณทองจันทร์เรืองเดชนะคะแล้วก็ขอบคุณคุณน้องกระแตนะคะขอบคุณคุณแม่พันธุ์เขียวลำนะคะ ขึ้นมาใหม่ๆกับที่พ่อใครมีเปื่อนมาเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆก็คงสิมาบ่ทันหอดเนาะค่ะเนาะ อ่าหวังว่าเดินทางมาเนาะค่ะขึ้นมาแล้วก็มีแต่สิมาหาไว้เพิ่นเบิ่งสิแล้วทองปันก็ได้กินกาแฟแล้วจังขึ้นเนาะค่ะเนาะก็เป็นคือเก่าเนาะค่ะ นอนดึกตื่นเช้าเนาะ <laughs> อยู่บ้านยายทองปอนหนาวหนาวเนาะค่ะเนาะอ่ามื้อนี้บ่ได้เอาเอาผ้าแพรมาคลุมไหล่เนาะค่ะมื้อนี้ทองปอนออกมาเช้านึกว่า สวัสดีคุณกมลรัตน์พากินพาเที่ยวเนาะค่ะ คุณ ค่ะยังบ่ทันฮอดเที่ยงคักเนาะค่ะเนาะ ค่ะเดี๋ยวอีกว่าหลายนาทีเนาะค่ะทองปอนก็เลยต้องขึ้นมาก่อนเนาะค่ะเพราะว่าสะดวกก่อนเนาะค่ะเนาะสะดวกขอบคุณที่ไม่เลื่อนผ่านเนาะค่ะเนาะอ่ากันขึ้นหน้าเฟซก็ต้องเข้ามาเนาะค่ะเป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะค่ะเนาะอ่าทองปอนคือกันเนาะค่ะ สวัสดีคุณวิไลพรเนาะค่ะคุณทองจันทร์เนาะค่ะ เนาะค่ะอ่าขึ้นมาใหม่ๆก็สิบ่ใครมีเพื่อนมาเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆก็คงสิมาบ่ทันฮอดเนาะค่ะเนาะ อ่าหวังว่าเดินทางมาเนาะค่ะว่าเพิ่นขึ้นมาเพิ่นบอกภาษาอังกฤษมาพร้อมเนาะค่ะคุณลำพูนเนาะค่ะ คุณภาษาอังกฤษมาอีกแล้วนะคะยินดีต้อนรับนะคะคุณอังกฤษค่ะยินดียินดีต้อนรับนะคะ เอาคุณวิเชียรก็สวัสดีคุณยินดีที่ได้รู้จักค่ะขอบคุณมากนะคะยินดีเช่นกันค่ะคุณลำพูนเนาะค่ะเนาะยินดีต้อนรับค่ะยินดีที่ได้รู้จักอีสานหรือว่ารัฐชมทางไหนหนาวปะจ้าแล้วก็เมืองอุบลราชธานีหนาวปะจ้าขอตวนจ้าขอบคุณมากนะคะคุณสุดารัตน์ละนะคะเนาะขอบคุณเพื่อนทุกคนนะคะวันนี้ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆขอให้โชคดีมีชัยกันทุกบ้านนะคะบ๊ายบายจ้าสวัสดีค่ะว่าพาเพื่อนไปย่างดอกมันฮ้อนแดดเนาะมันฮ้อนแดด นั่งเบิ้งอยู่นี่ล่ะอ่ะเดี๋ยว อ่ามือหลังจังเบิ้งเนาะค่ะเนาะ เอ้ยวันนี้เจ้าคือจุ่มเนาะผู้ผู้แสนมโนแม่นบ่จ่าท้องปอนอันถือวะ ว่าท้องปอนเคยเห็นเคยได้อันได้เห็นอยู่นะกีท้องปอนไปบ่ฮอดบ้านเพื่อนย้อนหยังที่เออคันเขาไปบ้านหลังเลยก็ไปนอนหลับจังซี่ล่ะนั่งหลับเงานอนจังซี่ล่ะเออเมื่อตาขึ้นโทรศัพท์ข้างมือนาติ <laughs> คุณพรพิภาค่ะเนาะค่ะคุณมนตรีก็สวัสดีคุณพรพิภา งานเทศกาลปีใหม่แล้วใกล้สิหมดไปแล้วนะคะเนาะปี ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะค่ะเพื่อนเรา เอาผู้เดียวเนาะค่ะ เบาเบาอยู่ผู้เดียวขนาดอยู่ผู้เดียวก็ยังเบาไปถือความเนาะค่ะท้องปอนกระไรห้าลังครั้งบางครั้งบางคราวเนาะค่ะเนาะ <laughs> อาจจะ ผ่านไปผ่านมาก็แวะทักทายกันได้แล้วค่ะเด้ออีกชัยค่ะคุณแม่บัวพันธ์โชคดีมีชัยนะคะขอให้เฮงเฮงปังปังค่ะ สวัสดีคุณบัวพันธ์เนาะค่ะเนาะ คุณแม่ บัวพันธ์เขียวลำนะคะขอบคุณมากๆค่ะที่มาเปิดดวงตาให้นะคะขอบคุณมากค่ะคุณแม่เขียวคุณแม่บัวพันธ์เขียวลำนะคะสวัสดีค่ะแล้วก็คุณ คุณ ผู้ก็ขอตัวไปต่อครับขอบคุณลำพูนก็สวัสดีจ้าเนาะค่ะสวัสดีทักทายกันนะคะเด้อสวัสดีทักทายกันเนาะค่ะ ผ่านแล้วจ้าเนาะหนาวคือกันเนาะค่ะเนาะ อ่าท้องปอนก็เคยได้ไปแต่ว่าไปบ่รู้จักไผ <laughs> ไปไปบ่รู้จักไผเนาะค่ะเนาะไปนอนอยู่พุ่นคืนหนึ่งเนาะค่ะเนาะอ่าเป็นเป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะค่ะเนาะ เบิ่งพี่น้องฟังเสียงอีกามาฮ้องกากาอยู่พุ่นโอ้ย คุณกมลรัตน์พากินพาเที่ยว ทักทายวันอังคารสวัสดีค่ะเนาะค่ะเนาะขอบคุณมากๆนะคะท้องป่อน สวัสดีคุณวิไลพรเนาะค่ะคุณทองจันทร์เนาะค่ะ คุณวิไลพรก็สวัสดีค่ะคุณพรวิ คุณพรวิภาก็ ยินดีนะคะยินดีต้อนรับนะคะเนาะสวัสดีสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมาส่งกำลังใจมาไปเนาะค่ะทางอุบลก็ได้อุบลใหญ่เนาะค่ะเนาะเมืองอุบลก็ใหญ่ใหญ่ค่ะ เพราะห้องปอนเคยได้ไปแล้วเนาะค่ะ มาถิ่นอุบล เจอแต่คนสวัสดีคุณวิไลพรเนาะค่ะเนาะ คุณพรคุณวิไลพรก็ หนาวใส่เสื้อหนาวๆนะคะแล้วก็ขอบคุณหลายๆนะคะที่มาให้กำลังใจนะคะทักทายส่งกำลังใจให้กันและกันเนาะค่ะเนาะเป็นเพื่อนกันรับชมย้อนหลังก็ขอบคุณล่วงหน้าด้วยนะคะรับชมย้อนหลังขอบคุณล่วงหน้าค่ะโอ้ยท้องป่อนกับว่าผิดว่าถือขออภัยด้วยค่ะเด้อเพื่อนๆเนาะค่ะเนาะขออภัยเพื่อนๆเนาะค่ะ อ่ะขอบคุณยามเที่ยงโอ้ยเนาะคอมเมนต์มาหลายๆท้องป่อนกับอันบ่เห็น คำพูนค่ะ คุณพรวิภาก็สวัสดีค่ะคุณมนตรีเนาะค่ะ คุณนาชนาก็ ทักทายวันอังคารค่ะของปอนก็เคยไปอยู่คือกันเนาะค่ะเนาะพอมีบ้านพี่น้องอยู่ทางทางเอาอุบลอำนาจเจริญเนาะค่ะเนาะอ่ะ ก็เคยจะได้เนาะค่ะเพื่อนๆ กะหวังว่า คือสิให้อภัยกันเนาะค่ะเนาะประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะค่ะหรือว่าจังไดแม่นบ่เนาะต้องปอนกันอะไรแล้วคิดกับคาดเดาซื่อเนาะค่ะเนาะ <laughs> ก็คิดว่าประมาณนี้เนาะค่ะเนาะอ่ะก็บ่โดนเนาะค่ะยิบยิบหาก็สิเป็นอยู่ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณคุณที่เสียเหตุงานแล้วก็ได้ถอดไว้เนาะค่ะเนาะก็เลยมาใส่เสียอีกพื้นเนาะค่ะ คุณพรวิภาลาดีก็สวัสดีคุณวิไลพรเนาะค่ะกวัน อ่ามีทั้งแตงทั้งบักฮุงเนาะค่ะเนาะเอามากินหลายๆน้ำกันนะคะเด้ออาที่ได้แซ่บๆเนาะค่ะเนาะอ่าบ่เป็นหยังเนาะค่ะสิบ่หนาวเนาะค่ะเนาะ มาหอดก็ลมหนาวเย็นเนาะค่ะเนาะเย็นคือเก่าการนั่งอยู่ห่มว่าบ่ทำงานกันลมหนาวเย็นเนาะค่ะเนาะถ้าไปเฮ็ดงานก็เอ้ยเหี่ยออกคือกันเนาะเนาะเสียงรถเพิ่นเข็นดินอยู่ทางในบ้านเนาะค่ะ เข็นดินเป็นกำลังใจให้นะคะคุณทองปอนขอบคุณมากนะคะขอบคุณคุณคุณลำพูนกับผ่านเดียวเนาะค่ะเนาะก็คือสิผ่านทุกอย่างแล้วเนาะค่ะเนาะผ่านอีหยังสตรีมโบนัสอีหยังเหมือนละบ่เนาะค่ะเนาะลำพูนทา ลิวงศ์นะคะสวัสดีค่ะทักทายค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะคุณคำพูนเนาะค่ะคุณคำสวัสดีค่ะคุณกมลรัตน์เนาะค่ะคุณกมลรัตน์ก็สวัสดีคุณทองปอนคุณแม่ทองปอนนะคะเนาะขอบคุณหลายๆเนาะค่ะยินก็ทักทายคุณกมลรัตน์เนาะค่ะเนาะก็ทักทายคุณกมลรัตน์ค่ะทักทายกันเด้อค่ะเด้อภาคอีสานทั้งนั้นเนาะค่ะเนาะ เราอยู่ภาคอีสานด้วยกันนะคะคุณสำลิด โอ้ขอบคุณมากๆนะคะที่มาให้กำลังใจเด้อค่ะได้จำได้ได้กี่กับเพิ่นก็ใส่ภาษาอ่านไทยเพิ่นคือไปเป็นภาษาอังกฤษ เอ้ยเหมือนนี่เจ้าคือจุ่มแม่ บัวพันเขียวลำเนาะค่ะเนาะ ส่งกำลังใจดวงแรกขอบคุณมากนะคะคุณแม่บัว ก็ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณที่มาให้กำลังใจด้วยค่ะเด้อขอบคุณหลายๆเนาะค่ะ